Welcome to InDiE NaTThY อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆในช่องเราเมียว สวัสดีเหมียว วันนี้เรามาพบกับเกมสถานีไซฮาเตะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สามแล้วเหมียว เราจะไป อ่า ไปดูที่ช่องตรวจตั๋วเนาะ เพราะว่าครั้งที่แล้วเรา อ่า ชิองอ่ะ สงสัยว่า เอ๊ะ เหมือนเหมือนจะมีช่องตรวจตั๋วตรงอยู่แถวๆนั้นด้วยนะ เราควรที่จะไปหาช่องแถวนั้นดูด้วย แต่เราก็ต้องระวัง ตัวสีดำๆตัวนั้น วันนี้เราจะเล่น เราจะเล่นเป็นยังไง ไปดูกัน เพราะว่าอันนี้เป็นการเล่นสดเลย ไปกันเลย อี พี ที่อะไรเนาะ อ่ะ ไม่ใช่ อี พี เป็นไฟล์ที่สามค่ะ เหมียว อืม เรายังไม่เคยดูสปอยเลย เราจะมาดู reaction กัน ถ้าเพื่อนๆชอบแนวนี้ กด กดกระดิ่ง กดติดตามมาด้วยนะครับ ตอนนี้เรามีไอเทมอะไรบ้างเราเข้าไปดูก่อน ตอนนี้ ตอนนี้เรามีผ้าเช็ดหน้า มีมีดสนิมเขรอะ มีตั๋วสีแดง มีโทรศัพท์ แล้วมีไวน์แดง แต่ว่าเราจะต้องหาแอปเปิลก่อน อืม กดชิปเพื่อวิ่งเนาะ ครั้งที่แล้วที่เขาสอน แอบดูก่อนสิมันมีอะไรบ้าง ห้ามลืม รหัสโน้ตบุ๊กสี่ตัว อากินาชิฮารุ เรา ถ้าตัวเลขสี่ตัวก็นึกออกแค่นั้นแหละ ในสมุดน่าจะมีเขียนอะไรไว้อยู่นะ มีอะไรไหม เอาอันเดียวกัน ห้ามลืม อืม แล้วอันนี้ล่ะ ประกาศตามหาคน คุณเทนจิคุ อาโออิ เพศหญิง อายุ ยี่สิบเอ็ก เท่าไหร่กันนะ นี่มัน หมายความว่าไงกันอะ คนรู้จักของรุ่นพี่เหรอครับ อืม คนรู้จักสมัยก่อนน่ะ เธอหายสาบสูญไปจริงๆเหรอเนี่ย ช่างมันก่อนนะก็ได้นะครับ เรื่องแบบนี้ เรารีบไปกันต่อเถอะ แผนที่การเดินไฟ รถไฟค่ะ ขอโทษ เท่าที่ดูจากแผนที่แล้ว เหมือนจะมีแค่นี้สินะครับ แถมรถไฟยังมีแค่สายเดียวด้วย หรือว่าหมายถึงสถานีนี้กันนะ เมื่อมองดีๆแล้วมีตัวหนังสือสีแดงเขียนอยู่ ใต้ไม้กางเขนอันที่สี่มีร่างคนตายฝังอยู่ ฮะ โอ้ งั้นเหรอ ไซฮาเตะ ไม่เคยได้ยินชื่อสถานีนี้เลย อันนี้แหละ ดูหนังสือพิมพ์อีกสักทีดิ มีหนังสือพิมพ์ตกอยู่ เกิดเหตุเพลิงไหม้ที่รถไฟสาย เอ็กซ์ เอ็กซ์ พบศพเจ้าหน้าที่สองคน และผู้โดยสารอีกหนึ่งคน เกิดเหตุ อ้อ ซ้ำ รถไฟที่เรานั่งอยู่ทุกวันมีอุบัติเหตุแบบนี้ด้วยแฮะ ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย ไปไปไปเราไปทางนู้นเถอะ เอ๊ะ เสาไฟตรงนี้มีอะไรไหม ไม่มีเนาะ อ่ะ อืม อันนี้อะไรอะ คำเตือน ไม่มีทางออก ทางข้างหน้านี้อันตรายสุดๆ เครื่องกดตั๋ว หน้าจอดับมืด กรุณาใส่ตั๋วสี่ใบ ถ้าคุณอยากจะเลิกหนี ถ้าคุณอยากที่จะเลิกหนี อ้าว เราเพิ่งเก็บมาแค่อันเดียวเองอะ มันมีทางอื่นอีกไหม เอ๊ะ หรือว่าเราต้องหาที่เก็บ อันนี้ อ๋อ มีแบบพนักงานที่เปื้อนเลือดอยู่ตกอยู่แถวนี้ เฮ้ย เล็บสีแดงน้ำมัน เหมือนกับแขนเมื่อกี้นี้เลย โอ้ว่าแล้วเชียว ว่าเจ้าเงาดำพวกนั้น คือหัวหน้า อะไรกันเนี่ย นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย ช่วยพอได้แล้ว ทำไมถึงมีคนที่เกี่ยวข้องแบบนี้กับกับเราอีก จะว่าไป ตอนที่เราเริ่มหลบหน้าจากทัตสึนามิในตอนนั้นเราก็โดนหัวหน้าพูดใส่แบบนั้นมาตลอด รุ่นพี่ครับ คือว่าผมมีเรื่องอยากปรึกษาหน่อย มีอะไรหรือเปล่า เออ คือว่าที่จริงแล้ว คือผมเผลอส่งเอกสารลับสุดยอดไปทางอีเมล ส่งทางอีเมลถึงบริษัทคู่ค้านะครับ ขอโทษนะครับ อ่ะ คือว่ารุ่นพี่ครับ ผมขอโทษจริงๆนะครับ คือผม ไม่เป็นไรหรอก ไม่ต้องกังวลนะ แถมนี่มันยังเป็นครั้งแรกที่ทัตสึนามิทำพลาดด้วยนี่ เขาทำงานดีจนได้รับความไว้วางใจให้ทำงานใหญ่ คนละเลเวลกับเราเลย ถึงจะรู้ว่าคิดแบบนี้มันก็ไม่ค่อยดีนะ แอบรู้สึกดีอยู่แฮะ เข้าใจแล้วล่ะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวฉันจะไปลองปรึกษาหัวหน้าดูนะ ก็หน้าที่ที่ต้องรายงานหัวหน้า มันคือหน้าที่เรานี่นา หัวหน้า ทำไมเธอถึงจ้องจับผิดล่ะ พูด พูดรุนแรงใส่แค่เรา ต้องระวังตัวแล้วล่ะ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ ไม่เป็นไร เราต้องผ่านไปได้แน่ คือว่าหัวหน้าครับ ผมมีเรื่องจะมารายงานให้ทราบ แล้วก็ปรึกษาด้วยครับ อะไร ไปก่อปัญหาอะไรอีกแล้วล่ะ คือว่า มีข้อผิดพลาด ที่ส่งเอกสารไปทางบริษัทคู่ค้านะครับ โดยได้มีการขอโทษพร้อมไหว้วานให้ทางนู้นลบเอกสารไปแล้วครับ ขออภัยเป็นอย่างสูงครับ ที่สร้างความเดือดร้อนให้ จุดจุดจุด แล้ว เอ๊ะ แล้วเรื่องที่จะปรึกษาเนี่ยคืออะไร บอกไปตั้งหลายรอบแล้วนี่ ว่าให้เริ่มพูดจากสรุปก่อน เออ คือว่าอ่านไม่ทันครับ มันมีอะไรนอกเหนือจาก มันมีอะไรนอกเหนือไปจากแก้นิสัยของเธอล่ะ จุดจุดจุด เธอนี่น่ามันทั้งไม่ได้เรื่องชักช้าทำงานไม่ละเอียด ใจเพราะใจลอยไง แล้วก่อเรื่องผิดพลาดแบบนี้ใช่ไหม นั่นมัน คนทำไม่ใช่ผมนะครับ ก่อนหน้านี้ก็ทำพลาดมานี่ ทำไมไม่พัฒนาตัวเองเลยล่ะ ไม่คิดที่จะแก้นิสัยตัวเองบ้างเลยเหรอ แล้วแบบนี้นายจะเป็นคนที่มีคุณภาพในฐานะบุคลากรบริษัทในสังคมได้ยังไงกันล่ะ จุดจุดจุด เพราะอย่างนี้ไง นายเลยล้มเหลวมาตั้งแต่ตอนทำงานที่เก่าแล้ว มันเป็นปัญหา โอ้ แรงนะนี่ อืม มันเป็นปัญหาที่สอเสือดอเด็กของนายนะ จุดจุดจุด ขออภัยจริงๆครับ ช่างมันเถอะ ฉันไม่มีอะไรจะพูดแล้ว รีบๆกลับไปทำงานได้แล้วล่ะ ฉันเองก็ยุ่ง ไม่มีเวลามานั่งเทศนา คนไร้สามารถ คนไร้ความสามารถแบบนายหรอกนะ ครับ หมอนั่นโดนหัวหน้าถูใส่มาอีกแล้ว เสียงซุบซิบ ฉันก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมหัวหน้าถึงเพ่งเล็ง ก็ทำงานช้า แล้วก็พลาดเยอะ แถมยังงุ่มง่ามอีก ซุบซิบซุบซิบ ในแผนกเนี่ยนะ ถ้าโดนหัวหน้า หมายหัวว่าก็จบเฮเลย ซุบซิบซุบซิบ อย่างพนักงานคนก่อนหน้านี้ทำที่ทำงานไม่ได้เรื่อง ก็โดนกลั่นแกล้งหนักจนเป็นซึมเศร้า แล้วก็โดนกดดันให้ลาออกเลยล่ะ ซุบซิบซุบซิบ ก็ น้ำเชี่ยวอย่าขวางเรือ ไม่เข้าไปยุ่งจะดีกว่านะ ซุบซิบซุบซิบ จุดจุดจุด คุณทัตสึมิคะ คุณเองก็ลำบากแย่สินะคะ ที่มีรุ่นพี่ที่ไม่ได้เรื่องเอาแบบนี้ อ๋อ จุดจุดจุด เดี๋ยวฉันจะคิดวิธีแก้ไขรับมือเอง จะว่าไปเอกสารที่นายทำมาก่อนหน้านี้ ทางเบื้องบนก็ชมมาว่าเข้าใจง่าย เข้าใจง่าย บรรยายง่ายดีมาก ฉันคาดว่า ไม่คาดว่า ฉันคาดหวังในสิ่ง ฉันคาดหวังในผลงานชิ้นต่อไปนะ ขออภัยครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ เออ จุดจุดจุด ฮ่า จู่ๆก็นึกถึงเรื่องเรื่องเรื่องแย่ๆขึ้นมาเลยอะ แต่ว่ารุ่นพี่จริงๆแล้ว เคยคิดไหมครับว่าถ้าไม่มีหัวหน้าอยู่ก็คงดีแท้ๆ จุดจุดจุด ในความเป็นจริงไม่ได้หรอกนะ มันต้องมีแหละ เคยสิ คิดหลายครั้งด้วย แต่ ถ้านี่ไม่ใช่ความฝัน ความฝัน ถ้านี่ไม่ใช่ความฝัน แต่เป็นเรื่องจริงสินะครับ ถ้าอย่างนั้นสำหรับรุ่นพี่แล้ว มันก็นับเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลย ไม่ใช่เหรอครับ จุดจุดจุด จะว่าไปก็จริงแฮะ ความรู้สึกที่ อยากให้นี่เป็นแค่ความฝัน กับความคิดที่ จุดจุดจุด ถ้าไม่ใช่ความฝันล่ะ ผสมปนเปกันไปหมดแล้ว อืม ไม่ไหวแล้ว มีแต่ปริศนาลึกลับซับซ้อนไปหมดเลย รุ่นพี่ครับ ดีจังเนาะ ที่ไม่ ไม่มีหัวหน้าอยู่ หยุดทักทีเถอะ สึนามิ ถ้าสึนามิ ขอโทษนะ ที่เรียกชื่อนายผิด ว่าแล้วเชียว ที่นี่น่ะ อะไรกัน เป็นแบบนี้นี่เองเหรอ สรุปอะว่าให้เราเก็บไหมเนี่ย เก็บไม่ได้ใช่ไหม เอ๊ะ พื้นตรงนี้มันแตกสินะครับ คุณได้รับตั๋วสีแดง จากตรงซอกคอนกรีต ตั๋วรถไฟ ไซฮาเตะ อืม อุ๊ย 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 มันต้องมีอะไรเกิดขึ้น เราต้องหนีอะไรไหม เอ๊ะ มันตู้เดิมปะ เอ้ย ใครอะ เอ้ย เหมือนตัวเราเลยอะ ใช่ไหม เหมือนตัวเราก่อนหน้าเนี่ย หลังจากนี้เอาไงดีล่ะ อืม ขอโทษนะคะ ผมไม่ได้คิดเรื่องนี้เลย เอาเถอะ เรายังมีเวลาอีกเยอะ มาค่อยๆคิดกันดีกว่า นั่นสินะครับ ไปแบบไม่มีจุดหมายมันสนุกกว่าเนาะ นั่นสินะ ไม่ว่าจะเป็นที่ไหน ก็ไปด้วยกันเถอะ เออ ไปไหนอะ รุ่นพี่ เห็นอะไรมาอีกเหรอครับ เออ ก็เหมือนคนคุยกับ คุยกันบนรถไฟ แล้วก็คุยกันว่าหลังจากนี้จะเอาไงดี จะไปที่ไหน ดีอะไรเงี้ย ไม่น่าจะเป็นเรื่องที่น่าสนุกแท้ๆ งั้นหรอครับ อดทนอีกนะครับรุ่นพี่ ขอโทษนะครับ ถ้าไม่รู้จะไปไหนดี ลองไปที่สุดขอบของชานชาลาดูไหมครับ อืม แต่เมื่อกี้เราไปแล้วมัน อ๋อ เราไม่ เราไปแค่ฝั่งขวาเนาะ เราไม่ได้ อะ ไม่ได้ไปฝั่งซ้าย คือใคร คือเราจะไปต่อดีไหม ไปเถอะ เดี๋ยวจะเข้าข้างล่าง ซ้าย ลง ซ้าย ลง ซ้าย ลง ซ้าย ซ้าย ใคร คนที่กำลังสั่นกลัว จะเก็บสะสมตัวไม่ได้ เดี๋ยวจะโดนหาว่าเจอตัวเข้าแล้วฉันกลัว สุสานที่มีไม้กางเขนเรียงราย ความปรารถนาดิจิตอล สถานที่ที่ถูกทอดทิ้ง ลานประหารแห่งเปลวเพลิง ไม่ หยุดที ไม่ใช่แบบนั้น ช่วยยกยกโทษให้ที ยกโทษ โทษโทษครับ ทุกอย่างมันเป็นเพราะฉันไม่ดีเอง มันจะตามไหมอะ ไม่ตามเนาะ ลงแล้ว ถ้าคุณต้องการให้มันเหมือน ถ้าคุณต้องการให้มันยังคงเหมือนเดิม ก็จงเปิด เอ้า ก็กูเปิด วิ่ง รออะไร เฮ้อ ปลอดภัยใช่ไหม ปลดล็อกแล้ว โอ้ โอ้ ขอกลับไปดูกระเป๋าเหมือนเดิมก่อน ว่ามีอะไรเพิ่มเติมไหม เผื่อมีอะไร อ๋อ อืม ก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติม กรุณาใส่ตัวสีใบ ถ้าคุณอยากที่จะเลิกหนี เอ้า โอ้ มันยังไม่ครบนี่วา เอ๊ะ หรือว่ายังไงดี หรือว่าเราต้องเดินทะลุไปทางนู้น เพราะว่าทางนู้นเราไปหมดแล้ว เราต้องเข้ารถตู้ เอ้ย ไม่ใช่รถไฟ ถ้าคุณยังต้องการให้เหมือนเดิมก็จงเปิด ก็จงเปิด เอ้า แล้วข้างบนมีอะไรไหม อ๋อ ข้าวห่อไข่แฮมเบอร์กพาเฟ่โลกใบนี้ล้วนเต็มไปของด้วยของกินที่อร่อย ฉันแค่ไม่ได้มองทัตสึนามิกิน ฉันแค่ได้มองทัตสึนามิกินก็รู้สึกสุขใจขึ้นมาแล้วล่ะ ปลาทองที่ฉันเคยเลี้ยงสมัยก่อน พอเทอาหารไป มันก็เลยกินหม่ำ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 ใหญ่เลย เอ๊ะรุ่นพี่คิดว่าผมเหมือนปลาทองเหรอคะ เมนูวันนี้ แอปเปิ้ล พายแอปเปิ้ลจากแอปเปิ้ลและไวน์แดง วัตถุดิบคือไวน์แดง แอปเปิ้ล โปรดนำวัตถุดิบของท่านลงมือทำด้วยตัวเอง ถ้าหาวัตถุดิบครบแล้วมาทำกันเถอะครับ แน่นอนว่าพี่ทำได้แน่นอน อันนี้หรือเปล่า ผู้เปิดได้แล้ว อ๋อ ดูอะไรดี โฟลเดอร์ถังขยะก่อน นี่มันเขียนว่าถังขยะ แต่เป็นโฟลเดอร์สินะ เอ๊ะ จะดูนะเหรอครับ ใช่ มันเหลืออันเดียวที่ยังไม่ได้ดู มีรูปถ่ายคนเบลอๆเป็นจำนวนมาก มันมีถึงสองหมื่นรูปเลยทีเดียว เดี๋ยวนะ ไอ้นี่มันต้องเป็นคนที่ไม่ดีทำแน่เลย เฮ้ ทำไมต้องลงลานขนาดนั้นด้วยล่ะ ถ้าดูมากๆ มันจะทำลายสมองนะครับ น่าสงสัยเนี่ย เรานี่ ชิโอ หน้าตาเธอแปลกๆนะ นี่ หมายความว่าไงอ่ะ ก็ มันดูไม่มีความเกี่ยวข้องอะไรเลยนะครับ เพราะงั้นไม่ต้องดูนี่ก็ได้นะครับ เอ็งปิดบังอะไรหรือเปล่า หรือจริงๆแล้วโน้ตบุ๊กเป็นของเอ็ง ใช่หรือเปล่า ชิอง ขอดูรหัสหน่อย อ่ะ อ๋อ เราต้องใส่รหัส ถ้าเอารหัสนั้นมาใส่ จะได้ไหมอ่ะ เอ่อ รหัสอะไรวะ สอง ห้า อ่า เก้า หนึ่ง ใช่ไหม แปนแปน ไม่ใช่ อ่ะ ยกเลิกไม่ดูแล้วกัน เพื่อไปหารหัสอื่นก่อน มีอะไรอีกไหม ดูแต่ตรงนี้ มีแสงสีแดงสาดส่องเข้ามาทางหน้าต่าง ห้องน้ำอเนกประสงค์ที่เปิดไม่ได้ เออ ไปดูต่อไหม กระจกแตกร้าวเหมือนโดนทุบ ไม่มีเธอต่อไปแล้ว นี่ทัตสึมิเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นหรอ เปล่าครับ ไม่มีอะไรครับ น่าสงสัยนะ โอ้ คุณได้รับตัวตัวสีแดง เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นอะ ไม่นะ อ้า เหนื่อยจังเลย เหนื่อยเป็นบ้าเลย พวกเขานอนกันหมดแล้ว พวกเขานอนกันหมด ฮะ พวกเขานอนกันไปหมดแล้ว แต่การแบกร่างใหญ่ของผู้ชายสามคนเนี่ย มันหนักเอาซะ มันหนักเอาเรื่องเหมือนกันเลยนะเนี่ย แต่ที่นี่ไม่มีคนทั่วไปเข้าเข้ามาอยู่ได้ เอ้ย แต่ที่นี่ไม่มีคนทั่วไปเข้ามาอยู่ได้ได้อยู่แล้ว ถ้าเป็นที่นี่แล้วก็ไม่ต้องห่วงว่าจะต้องมีใครเข้ามาเจอ ค่อยๆทำ ค่อยๆทำต่อไปอย่างระมัดระวัง อ๋อ ถ้ามันไปได้สวย ตามแผนแล้วก็ ทุกคนก็จะคิดว่ามันเป็นเหตุเพลิงไหม้จากสายไฟเก่าๆพวกนี้ อ๋อ ไม่เป็นไรทุกอย่างโอเค อืม ไหวไหมครับรุ่นพี่ ครั้งนี้ได้เรื่องอะไรมาเหรอครับ อืม อย่าตกเลย มีคนถูกขังอยู่ที่นี่แล้วก็ก่อเพลิงขึ้นมา โดยทำเหมือนว่าเป็นอุบัติเหตุ เหมือนเป็นภาพความจำของคนร้ายเลย เหรอครับ รุ่นพี่น่าจะกลัวมากเลยนะครับ ขอโทษอีกนิดนึงนะครับ ขอโทษนะครับรุ่นพี่ จะขอโทษอะไรบ่อยขนาดนี้วะ ถ้าไม่รู้จะไปไหนดีลองไปที่สุดขอบชานชาลาดูดีไหมครับ อืม ไม่ไม่ มันขาดตั๋วไม่ใช่หรออีกอันหนึ่งอะ ดูไอเทมสิ นี่ ตั๋วมันมีสาม มันขาดอีกหนึ่ง ไปตามหาตั๋วต่อ เดี๋ยวเพิ่งออกจากที่นี่ เพื่อมีจัมป์สเกร์ เก็บของให้หมดก่อน มีคราบสีแดงติด มีของมันไม่ก็สำหรับงานหรอ อืม มีแต่คราบสีแดงเว้ย อืม ไป อืม เอาลองไปสุดขอบชันชาลาดู เดี๋ยว ขอบชันชาลาไหน อันนี้เหรอ แต่มันไปไม่ได้นะ อันนี้มันเหมือนตัวเราเลยอะ ไอ้โบกี้สุดท้ายมันต้องมีอะไรแน่ๆเลย อืม กรุณาจ่ายตั๋วสี่ใบ ก็มันมีสามอ่ะ หรือจะค้นในถังขยะอีกทีนะ เอ้าเอ้ามันติดอะไรอ่ะ อ๋อ ติดอะไรไม่รู้ เหมือนเดิม อ๋อ ติดอันนี้ ติดเรา หรือว่าเราต้องค้นหาจากในนี้ทั้งหมดวะ มันมีที่ไหนไม่ได้ไปไหมอ่ะ ไม่ค้นไม่ค้นเราวิ่งหนีไม่ทัน เอ๊ะ เสือปริศนาในนั้นอะหรือว่าต้องใส่สามสามสาม อืม เข้ามาโหลดวันนี้ก่อน อืม จบกันไปแล้วกับ อี พี ที่สาม อี พี นี้ได้ตั๋วมาตั้งสามใบแน่ อี พี ต่อไป เราจะไปหาตั๋วใบที่สี่กัน อี พี ต่อ อี พี หน้าจะเป็นยังไง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ไว้นะคะ แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ บ๊ายบาย เมียว
ねえ、本当ありがとね。
にゃんにゃ。